สวัสดีค่ะมากินผัดไทยนะคะผัดไทยนะคะใส่ไข่นะคะไม่พิเศษนะคะธรรมดานะคะก็ใส่น้ำตาลทรายพริกป่นไปนะคะคลุกเคล้าเข้ากันนะคะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะแล้วก็มีถั่วงอกดิบนะคะเขาให้มาแล้วก็ มี หัวปีนะคะเขาแบ่งมาให้นะคะแบ่งแบบให้เรากินนะคะหัวปีแล้วเราก็กินดิบๆนั่นแหละค่ะกินกับนี่ผัดไทยนะคะ ผัดไทยไข่นะคะไม่ใช่ผัดไทยกุ้งนะคะผัดไทยไข่นะคะอร่อยนะคะ กินไปเรื่อยๆเลยนะคะอร่อยอร่อยนะคะเผ็ดเผ็ดขอกินน้ำก่อนนะคะเผ็ดมากเพราะใส่พริกป่นไปเยอะหน่อย เผ็ดเลยค่ะ อร่อยก็อร่อยนะคะเผ็ดก็เผ็ดนะคะ อร่อยมากๆนะคะ กำลังกินเลยค่ะอร่อยอร่อยนะคะเคี้ยวกันไปนะคะผัดไทยผัดไทย อร่อยค่ะอร่อยมากๆเลย ค่ะตอนนี้นะคะกำลังกินอยู่ อร่อยเลยค่ะ คลุกๆนะคะ ได้เยอะนะคะเจ้านี้ ผัดไทยเขาให้เยอะมากค่ะ ให้เยอะแล้วก็อร่อยด้วยนะคะผัดแบบน้ำมันไม่เยอะนะคะ ผัดไทยต้องเป็นถ้าเส้นเล็กไปเลยนะคะผัดเส้นเล็กแบบเล็กๆเลยนะคะมันก็ผัดไม่อร่อยต้องเส้นออกใหญ่นิดนึงนะคะถึงจะผัดอร่อยนะคะ นี่ค่ะอร่อยอร่อยมากินด้วยกันนะคะ ใส่ไข่ด้วยนะคะใส่ข้าวมีถั่วป่นนะคะ ถั่วป่นใส่ลงไปแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ มันก็อร่อยเลยค่ะอร่อยมากๆค่ะ ค่ะมากินกันได้เลยจ้าอร่อยอร่อยนะคะ อร่อยสุดๆไปเลยจ้า อร่อยค่ะ กินแล้วก็ติดอกติดใจนะคะเจ้านี้นะคะทำอร่อย ติดอกติดใจนะคะในการที่ผัดไทยกุ้งสด ไม่ใช่กุ้งสดนะคะธรรมดานี่แหละค่ะ ใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ธรรมดาไม่ใช่พิเศษนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะไม่ต้องพิเศษก็ได้นะคะมันก็อร่อยเหมือนกัน ค่ะกินแบบไหนนะคะที่อร่อยแล้วก็นี่ค่ะกินแบบนี้นะคะ กินแบบอร่อยอร่อยนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมแฟบๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจนะคะ กำลังใจที่ดีเสมอมานะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็มากินกันนะคะเราชอบใจเนี่ยค่ะ หัวปีนะคะดิบๆนะคะกินคู่กับผัดไทยเนี่ยอร่อยมากจริงๆนะคะกรอบๆนะคะ กรอบเลยกรอบแล้วก็อร่อยนะคะอร่อย อร่อยยาวๆไปเลยค่ะ เคี้ยวแล้วเคี้ยวอีกเคี้ยวแล้วเคี้ยวอีกอร่อยนะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะ แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะมากินกันให้อร่อยอร่อยไปเลยนะคะ ทุกอย่างกินอิ่มนอนหลับก็สบายถ้ามีของอร่อยแล้วก็ นอนหลับอย่างสบายสบายสบายใจเลยจ้านี่ค่ะอร่อยค่ะ กินให้หมดเลยค่ะ ในคำนี้นะคะต้องอร่อยแน่ๆ แน่ๆเลยจ้าค่ะมากินได้เลยค่ะ อร่อยอร่อยอร่อยไปเลย